นายก
ครับผมก็สวัสดีครับผมชวนชมดอกนี้หมดดอกแล้วเดี๋ยวจะออกดอกมาใหม่นะก็จะออกทยอยออกตลอดเพราะว่าช่วงที่ขาดน้ำก็เลย
บริหารส่วนตำบล
ดูแล้งๆหน่อยนะ
อำเภอเมือง
ก็เดี๋ยวตอนเย็นจะมาพูดเรื่องการปักชำกิ่งชวนชม
องค์การบริหารส่วนตำบล
เราปักชำกิ่งชวนชมอย่างไรนะครับผมโดยไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวใช้อุปกรณ์ที่บ้านที่มีนะครับผมจะทำให้ชวนชมเรา
นายก ลง
กิ่งไม่มีทางเน่าแน่นอนนะผม
ฉีดวัคซีนป้องกันโรค
อันนี้ชัวร์ 100% ปักชำยังไงกิ่งไม่เน่า
ให้กับ
โดยเราไม่ต้องไปซื้อยาอะไรทั้งนั้นนะครับผมเราใช้สิ่งที่เรามีในบ้านเรานี่แหละมาทำเดี๋ยวง่ายๆเลยนะตอนเย็นผมจะมาพูดให้เข้าใจว่าเราทำกันแบบไหน
ค่ะ มีนาคม เช้าให้ประชาชนเก้
เดี๋ยวมาดูชม
9
นะมีอยู่
30
เผื่อคุณจะลองเอาไปเลี้ยงดูกันนะครับผม
ที่ในการฉีดวัคซีน
ในราคาที
โรคพิษสุนัขบ้าให้กับน้องหมาน้องแมว
่ ไปกันได้นะที่คุยกันได้ อันนี้เป็นเอกมงคล
ที่ทำการ หมู่ที่ 3
นะ อันนี้เป็นไม้ที่ทำมาใหม่นะก็ดอก
สม.
จะมีขาวอมชม
หมู่ที่4 ค่ะ
พูบ้างนะประมาณนี้แหละนะกิ่งก็ประมาณนี้
ที่ทำการออก
อันนี้ไม้ขาดน้ำไม่เฉยเห็นไหมมันเขาเลยดูไม่สวย
และหมู่ที่ 6อยู่ที่
เพราะผมไม่มีเวลาดูแลไม่มีเวลารดน้ำเลย
หมู่ที่6ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นนี่ด้วยนะสวย
ลงจากบ่าย
อันนี้ไม่ต้องห่วงไม้ตัวนี้เวลาโตขึ้นกิ่งเยอะๆเนี่ยสวยมาก
3 โมงครึ่ง
ดอกจะเต็มต้นจะทิ้งใบหมดเลยนะดอกจะเต็มต้นสวยมากตัวนี้ อันนี้
พิษสุนัขบ้า
ต้นแม่ขายไปนานแล้ว
หมาน้องแมว
ตัวนี้จะเป็นต้นเล็กกว่าเพื่อนหน่อยเป็นชั้นเดียวเช่นกัน
หมู่ที่1
เรื่องชื่อเนี่ย
ที่ในการฉีดวัคซีน
ก็ไม่รู้จะตั้งยังไงเหมือนกันนะไม้เหล่านี้เกิดที่บ้านนะครับผมยกเว้นเอกมงคลเนี่ยไม่ได้เกิดที่บ้านผม นอกนั้นเป็นไม้ที่เกิดที่บ้านหมดนะ
ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
ก็เลยไม่มีชื่อ บางดอกบางแบบก็อาจจะไปคล้ายคลึงกับสวนอื่น
การผู้ใหญ่บ้านหมู่
เราก็ชื่อก็
และ
ไม่รู้จะตั้งยังไง
อยู่ที่
นอกจากต้นนี้นะไม่ได้เกิดที่บ้านเอกมงคล นอกนั้นเกิดที่บ้านหมด
การเชิญชวนค่ะพี่ๆ
5 ต้น
ในพื้นที่
400 บาทรวมส่งทุกอย่างนะอันนี้รวมราคารวมส่งให้400 บาทนะ 5 ต้นนี้ครับผม
เยี่ยม ค่ะ
เอาไปเลี้ยงแล้วก็ได้ไม้ที่สวยในช่วงสงกรานต์เนี่ย อันนี้เป็นไม้ดอกซ้อนนะอันนี้จะออกม่วง
การโรคพิษสุนัขบ้า
ก็ไม่รู้จะให้ชื่อยังไงก็ไม่รู้ อันนี้จะเป็นระฆังทองนะครับผม
ที่ได้
ระฆังทอง อันนี้ก็จะเป็นม่วงอีกตัวหนึ่งนะเป็นสีม่วงอีกตัวหนึ่ง
การฉีดวัคซีนป้องกัน
อันนี้จะเป็นไม้ที่ออกดอกเป็นก้อนนะ อันนี้จะเป็นดราก้อน ออกเป็นก้อนก็ต้องชื่อดราก้อนไปเลย
บริหารส่วนตำบลปราสาทอำเภอ
ง่ายดี สบายใจ ดูเทียบกับขอบหน้าต่างก็แล้วกันว่าไม้โตไหมประมาณนี้นะ
ตำบล
ชุดนี้5 ต้น400อันนี้4 ต้น380 บาท3 ต้นนี้380 บาท
วันนี้วันพุธ
เนี่ย อันนี้ไม้สวยเนี่ย
คม
ในชุดนั้นก็มี
ต่อจากนี้
อันนี้ดอกยังธรรมดานะ นอกจากเราเลี้ยงแล้วก็ตัดแต่งให้เป็นพุ่ม อันนี้ให้น้ำนะ ให้น้ำให้ปุ๋ยไม่ต้องห่วงโตไวมาก เดี๋ยวจะไปดูให้ดูต้นที่ให้น้ำทุกวัน
ใหม่ขอน
เนี่ยดอกจะเป็นก้อนนะ เวลาออกแล้วก็จะทิ้งใบหมด ดอกจะสวยมาก อันนี้จะเป็นไม้เราไปเล่นทำตอลีลาอะไรได้นะ อันนี้เป็นไม้ดอกซ้อนบานนานแล้วก็เลยสีจืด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  อันนี้ก็เอามาเสียบเหมือนกันเป็นไม้เสียบฮอตแลนด์เสียบกิ่งฮอตแลนด์ธรรมดาแหละนะ เอามาดูดอกเห็นดอกดีต้นนี้
นายกองค์การบริหารส่วนตำบล
ก็เลยเอามาตัดเสียบ เราไปทำเพชรได้
นายกสายัณห์ เหลียวมิ่ง ประชาสัมพันธ์ค่ะเกี่ยวกับ
ไป250 บาท
ป้องกัน
ง่ายๆเลยชุดนี้3ต้นไป250 บาท
ฉีดวัคซีนให้กับ
ตัวนี้4ต้นไป380บาท
นี่ค่ะวันที่19 มีนาคม
อะไรลูก
8 โมง
พอทำงานหาตังค์ลูกไม่ต้องห่วง
ค่ะ
วันนี้ได้ตังค์เนี่ย
10 โมง
<laughs>
บ้านกล้วยกว้างหมู่
400ชุดนี้
สถานที่ในการฉีดวัคซีน
โอ้วุ่นวายเดี๋ยวจะให้ดู
อยู่ที่ศาลา
เลี้ยง ไม่ยากถ้ามีน้ำ
หลังจากนั้น
เนี่ยมีน้ำแต่ว่ารดน้ำไม่ได้
การให้บริการฉีด
ผมไม่ค่อยแข็งแรงก็เหนื่อย เนี่ย
บ้านโนน
ต้นเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเราให้น้ำทุกวัน อันนี้ก็ยังไม่ทุกวันอยู่ยังแห้งอยู่นี่ ถ้าให้น้ำทุกวันเนี่ยกิ่งอะไรมาใบมาแป๊บเดียวสวยอันนี้ต้องให้น้ำทุกวันโอเคนะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชม เดี๋ยวตอนเย็นมาพูดและปักจำกิ่งกันแล้วกันขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับผม